วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มกัน แล้วกล่องสุ่มวันนี้ชื่อว่า Wishes at Your Fingertips ก็คือแปลเป็นไทยประมาณว่า ความปรารถนาแค่เพียงปลายนิ้ว ความปรารถนา แค่เพียง แค่เพียงสัมผัส แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัส ประมาณนั้น เอาเป็นว่าประมาณนั้นแหละ อ่า แล้วกล่องมันก็จะมีความเป็นแบบสีชมพูแบบนี้ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นหรือเปล่านะ แต่มันจะมีความเป็นแบบสายรุ้งนิดนึงอะแบบว่า เออ เอาเป็นว่ามองเห็น <laughs> น่ารักมากเลยอะมันเป็นแบบว่ากล่องแบบนี้ แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าเพชรเพชรนะ เป็นแบบหัวใจคริสตัล แล้วในเซตอะมีทั้งหมด แปด กล่อง แปด character จริงๆมี เก้า ถ้าเรานับเอ่อ Secret ก็จะเป็น เก้า อ่ะ เดี๋ยวเราเปิดเลยไหมอ่า เสียงเปิดสะใจสุดๆ แต่โอ้ยเปิดมาก็ได้ลาบูบูเลย อันนี้มันก็ดึงมาได้ใช่ไหมโอเค <laughs> ก็ใส่คริสตัลลงไปตรงฐานแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบว่าลาบูบูเป็นนางเงือก โอ้ย ดีนะน้องไม่ใช่ secret อะลาบูบูนางเงือกมีความเป็นแบบ Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัยมาก อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยนยินคนเต้นรำอย่างไรเนาะ เดินเคลียร์คลอบนสอง เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ ตีน ไม่ได้ ไม่ใช่ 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 ไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่แล้วไม่ได้นะ เราจะร้องเพลงดิสนีย์ไม่ได้ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวดิสนีย์เขาจะมาตามเก็บเรา
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
ร้องเพลงติดค่าลิขสิทธิ์ไม่ยอมจ่ายไม่ได้ ไม่ได้ โอเคเอาวันนี้เราก็เจอลาบูบูตัวละครตัวโปรดของเราแล้ว วันนี้ก็คือจบการแกะกล่องสุ่มเท่านี้ลาก่อน บ๊ายบาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ก่อน อยู่ก่อนแหม ได้ลาบูบูแล้วจะไปแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวน้องเอาไว้ตรงนี้ เอากล่องริมต่อเลย อันนี้ได้เป็นใครเอ่ย ได้เป็นสกอร์แพนด้านั่นเอง แหวนก็จะเป็นแบบว่า เป็นเหมือนแบบ คล้ายๆแบบว่า เป็นคล้ายๆแบบมงกุฎแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ มงกุฎของพวกราชวงศ์อังกฤษอะไรเงี้ย เออ น้องสกอร์แพนด้าเขาก็จะแบบว่ามาเป็นอยู่ในธีมหมากรุกนั่งบัลลังก์นะ อันนี้คือสวยมากเลยนะ เอาแหวนใส่ลงไป เน่เป็นไงสกอร์แพนด้าสวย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 ก็ปิด ปึ้งลงไป เอาตรงกลางบ้างดีกว่ามาปึ๊บ คนนี้เขาคือใครนะ น้อง Sweet Pea ใช่ไหม จำได้อยู่ อันนี้ก็คือชื่อว่า Sweet Bee นั่นเอง นี่ เป็นแหวนลายดอกไม้แบบนี้ เป็นไง เออ แล้วน้องเขาก็จะเหมือนแบบอยู่บนสวน เป็นสวนในดวงจันทร์หรือเปล่า เป็นสวนแบบว่ามีน้องกบอยู่ตรงนี้ด้วย คือเราไม่ค่อยรู้เรื่องของน้องคนนี้นะว่าน้องเขาเป็นมายังไง แต่ว่ามันน่ารักมากเลย เป็นเหมือนแบบว่าอ่ะน้องปิดไปละอ่ะเป็นเหมือนอยู่บนปุยเมฆใช่ไหม แล้วอยู่มีดวงจันทร์ในมีสวนดอกไม้มีน้องกบ แล้วเขาก็จะเหมือนรดน้ำต้นไม้อยู่ แล้วดอกไม้มันก็จะพุดออกมาเป็นแหวน แบบนี้นั่นเอง เอ้ย น่ารัก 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 Love is growing ความรักอ่ะ มันกำลังเบิกบาน เออ เป็นไง เอ้ย โรแมนติก โรแมนติก คือทำไมเซตเนี้ยเขาไม่ออกมาตอนวาเลนไทน์เนาะ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาเมื่อไม่นานเองอะ มาคนนี้เลย จะได้เป็นใครเอ่ย ปะดุบปุ๊บ ปะดุบปุ๊บ ออกมา ใครเอ่ย คนนี้ คนนี้คือปุกกี้ ไม่ใช่ปุกกี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปุกกี้ เขาชื่อมอลลี่ เออ เราชอบจำสลับปุกกี้มอลลี่เนาะ เอ้ย เราเข้าใจคอนเซปต์ของน้องแล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นน้องมอลลี่นะ แล้วในมืออ่ะ เขาถือมือถืออยู่ แล้วข้างหลังมันก็จะเป็นเหมือนแบบ notification ข้อความอ่ะ แล้วเขาก็จะมีข้อความส่งไปว่า Molly love you แบบนี้ เออ แล้วนี่ก็มีแบบว่ากดลงกดไลค์เป็นหัวใจเนาะ เออ เออ อันนี้คอนเซปต์น่ารักดี แหวนของน้องมันจะเป็นแบบว่า เป็นรูปหัวใจแบบนี้ เออ เรานิ้วค่อนข้างข้อนิ้วเรามันใหญ่อะ ดึงลงไปกลัวมันจะไปติดแล้วออกมาไม่ได้ แต่ถ้าคนนิ้วเล็กกว่านี้นิดนึง มันน่าจะใส่สวยเนาะ เป็นแบบน่ารักน่ารัก นี่ แล้วเราก็เอาแหวน ดูใหม่ดูใหม่เป็นแหวนรูปหัวใจแบบนี้ Beauty Blogger ไป Beauty Blogger คนหนึ่ง นี่ เป็นไง แล้วเราก็เอาแหวนน้องอะใส่ลงไปแบบนี้ นี่มันจะเป็นซองจดหมายนะ น่ารักสุดๆไปเลย เออ มา เราปิด โอ้ย น่ารัก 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 มา เสร็จไปอีกคน ได้สี่คนแล้ว เราเดินทางมาถึงครึ่งทาง ต่อไป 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 อ่า อันนี้ก็น่ารัก เป็นน้องกระต่าย ชื่อน้องราบี้นั่นเอง ปุ๊บ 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 ลงไปแบบนี้ เดี๋ยวก่อน แล้วน้องอ่ะ น้องเป็นเค้กเธอ น้องเป็นเค้ก น้องนั่งอยู่บนแบบว่ามีครีม มีแบบว่าเออ อยู่บนก้อนเค้กนะ แล้วน้องก็คาบกุหลาบไว้ แล้วแหวนของน้อง เป็นสีเขียวใสแบบนี้ แล้วข้างบนก็เป็นดอกกุหลาบเห็นไหม มันมองเห็นอะไรไหมเนี่ย <laughs> แบบนี้ เออ แล้วเราก็วางลงไป สวยมากเลย เป็นแบบนั่งอยู่บนขนมเค้ก แล้วปิด ฟลุป อ่า มา แล้วน้องชื่อว่า Sharing Sweetness ก็คืออะไร แชร์ความหวาน นึกถึงอะไร <laughs> นึกถึงแบบ นี่เดี๋ยวให้ดูการน้องก่อน นึกถึงไอ้ขนมอะไรปาร์ตี้นะ เคยกินตอนเด็กๆอยู่ สามกล่องสุดท้าย โอ้โห แค่นี้ก็หวานมดจะขึ้นแล้วนะ อืม อ่า เป็นปุกกี้นะ เดี๋ยวก่อน กล้องมันมองไปไหนละ <laughs> นี่ คริสตัล คริสตัลก็จะเป็นแบบว่า เป็นสีม่วงๆนะ อันนี้สวยจริง อันนี้สวยมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน น้องก็จะเป็นแบบว่า นั่งอยู่บนแบบบัลลังก์คริสตัลแบบนี้ ไม่ใช่บัลลังก์คริสตัล น้องนั่งอยู่กลางคริสตัลแบบนี้สวยมากเลยอะ ชอบอะไรที่มันเป็นแบบคริสตัลโปร่งใสอะไรแบบเนี้ยเนาะ เออ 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 อันนี้สวย เออ แหวนของน้องก็จะเป็นแบบว่า detail มันเยอะอยู่นะ มันจะเป็นแบบว่า เหมือนคล้ายๆแบบว่าแหวนอวกาศเหรอ แล้วมีคริสตัลอยู่ข้างบนเป็นงอกออกมาแบบนี้ เออ เดี๋ยวเอาแหวนใส่ลงไปก่อน ปึ๊บ นี่แหวน พอแหวนใส่ไปแล้ว มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ปิดลงมา แล้วข้างบนก็จะเป็นแบบว่า เหมือนเป็นแบบดาว ดาวอะไร ดาวเสาร์เหรอ นี่ แบบนี้ น้องชื่อว่า Unbreakable Love ก็คือรักที่ไม่มีวันแตกสลาย โอ้โห จะโรแมนติกไปไหนก่อน มา เปิดออกไปเหลือเหลือสองอันสุดท้าย อ่า อ่ะ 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 อันนี้ก็ดูน่ารักดีเหมือนกัน อ่า คนนี้ก็คืออะไรนะ เอ่อ ฮาคิปูปูหรือเปล่า ฮาชิปูปูหรือเปล่า เออ จำชื่อน้องไม่ค่อยได้เนาะ นี่ แล้วก็มีน้องมาข้างบน นี่น้องเขาก็เป็นอะไร เป็นคิวปิดหรือเปล่า นั่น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 คิวปิด จำชื่อเพลงไม่ได้เพลงอะไรของ ห้าสิบ ห้าสิบ เหรอ นี่เป็นคิวปิดแบบนี้ แผลงสอนรัก แหวนน้องก็จะมีความเป็นแบบว่า เป็นแบบว่า เป็นหัวใจเหมือนเหมือนปุยเมฆสีขาว แล้วก็มีแบบว่ารักปักอกอะไรแบบนี้ นี่เราก็ นี่เป็นไง Cupid เพลงร้องเพลงให้เขามาตามเก็บค่าลิขสิทธิ์แต่ไม่เป็นไรร้องไม่พอเขาไม่มาเก็บหรอก นี่เราก็ปิดลงไปแบบนี้ นี่แล้วก็ได้เป็นแบบนี้ Written in the star เขียนไว้บนดวงดาว เออ เป็นไง กล่องสุดท้ายแล้ว ลุ้นดูว่าจะได้ตัว Secret ไหม แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ชิวๆ อ่ะ เป็นใครเอ่ย เดี๋ยวเราออกมาก่อน อ่ะ มา ไม่ได้ตัว Secret เนาะ แต่เป็นน้องชื่ออะไร Sat เอ่อ Saturn Raleigh มั้ง เออ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะ คนนี้เปิดง่าย เฮ้ย นี่น่ารักจังเลยอ่ะ อืมจุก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 แบบนี้ แล้วก็ น้องน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นสีแบบฟ้าฟ้าชมพูนะ แล้วน้องนั่งอยู่บนแบบก้อนเมฆ แล้วมีน้องเหมียว น้องเหมียวอยู่ข้างๆด้วย แล้วแหวนของน้องก็คือจะเป็นรูปโบ เป็นโบขาว นี่ เป็นโบขาวแบบนี้ นี่ แล้วก็เอาแหวนใส่ลงไปตรงไหนเอ่ย นี่ โอ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีน้องแมวมาช่วยจับแหวนเห็นไหม เออ น่ารักมากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารัก น่ารัก อ่ะ แล้วน้องชื่อว่า Love is company ก็คือจะแปลว่าอะไรดีอะ รักมันคือการที่เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ เออ นี่ แหวน <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแบ่งไปใส่มืออื่นบ้างดีกว่า มา เน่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 เป็นไง โอ้โห สวยงามแฟชั่นมาก <laughs> อารมณ์ธานอสเหมือนกันเนาะ ใส่แหวนเป็นธานอส เดี๋ยวดีดนิ้วก่อน ดีดนิ้ว ดีดนิ้วแล้วคนหายค่อนประเทศ ดีด ดีดไม่มีเสียงด้วย เออ เป็นไง อ่า เป็นไง ปีเตอร์พาร์เกอร์บอก เออ มิสเตอร์ มิสเตอร์สตาร์ค ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย เป็นไง นี่เราก็ได้ แหวนธานอสมาทั้งทั้งแปดวงแต่จริงๆในหนังมันมีเท่าไหร่มันมันไม่ใช่แหวนด้วยในหนังมันเป็นคริสตัลใช่ไหมนี่ก็เป็นแบบแหวนมาอ่าเป็นไงวันนี้ เราก็ได้น้องครบทั้งแปดคนแล้ว ก็คือซื้อให้แฟนเป็นของฝากก็จะน่ารัก แต่ถ้าว่าคนโสด คนโสดก็จะเจ็บช้ำนิดนึง แต่ก็ซื้อมาก็ได้เพราะมันก็น่ารักดี แต่ก็อาจจะแบบเออฉันไม่มีแฟน ซื้อแหวนให้ตัวเองดีกว่าอะไรแบบนี้ <laughs> อ่า วันนี้ ก็ขอลาไปก่อน แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับของเล่นกล่องสุ่ม รีวิวของเล่นอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้ววันนี้เราก็ขอลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย